มาดูคลิปสั้นๆการใช้งานกล้องบันทึกหน้าหลังพร้อมกับระยะหลังในตัวนะครับ อ่า อันนี้จะเป็น เรียลไทม์นะครับของกล้องสด พอดีมากับฝนเลย อันนี้จะเป็นกล้องหน้ากลับมาดูกล้องหน้านะครับ การบันทึกนะครับอยู่ใน Memory Card ของตัวกล้อง อ่า ลองเปิดที่ปัดน้ำฝนดูหน่อยนะครับ เป็นเรียลไทม์นะครับ ถ้าเราต้องการดูย้อนหลังนะครับ สามารถดูได้นะครับ พอดีรถติดตั้งเสร็จยังไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหน แต่ว่าดูการใช้งานคร่าวๆนะครับ อ่า บันทึกยังไม่เท่าไหร่ อันนี้จะเป็นบันทึกย้อนหลังด้านของด้านหน้านะครับ สว่างชัดนะครับ อ่า เดี๋ยวผมสังเกตเปิดที่ปัดน้ำฝน อันนี้ในคลิปก็จะไม่เปิดเพราะว่ามันเป็นย้อนหลังนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ อ่า อันนี้ตั้งแต่ตอนทีมงานเรากำลังเช็คนะครับ ความเรียบร้อยของกล้องนะครับ ยืนอยู่ข้างหลัง อ่า ถ้าเข้าเกียร์ถอยหลังจะตัดเป็นกล้องหลังเลย จะไม่เห็นทีมงานแล้วนะครับ อ่า เข้าตัว P นะครับ สามารถดูย้อนหลังได้กล้องเป็น อ่า full ahd นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี กว้างชัด ทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ลักษณะตัวกล้องจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่บังสายตานะครับ เล็กกระทัดรัดสวยงามนะครับ